เริ่มธุรกิจ SME ปี สองพันยี่สิบสอง ควรจะต้องมีช่องทางออนไลน์อะไรบ้าง คลิปนี้ไปดูรายละเอียดกันครับ SME Go Online อี พี ที่หนึ่ง สวัสดีครับ ผมนิว เจ้าของเพจ Google Map ใช้เป็นประโยชน์เยอะ ปกติเนี่ยผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง Google Map Google My Business แต่ว่ามาปีเนี่ยผมจะเริ่มต้นแชร์ไอเดีย เล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์มากขึ้นนะผม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเจ้าของธุรกิจหลายๆคนที่เปิดธุรกิจใหม่ๆเนี่ยหลังจากมาจ้างผมปักหมุด Google Map ให้กับธุรกิจของเขาแล้วเนี่ยมักจะมีคำถามต่อมาว่าควรจะต้องทำช่องทางออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆ ที่ไหนยังไงบ้าง ขอคำแนะนำหน่อยนะผม ซึ่งผมก็มีได้พูดคุยกับบางท่านและให้คำแนะนำไปนะผม แต่ว่าคำถามพวกนี้มีเข้ามาเรื่อยๆ ผมก็เลยอธิบายอย่างนี้ครับ ตอนนี้มันจะมีคำศัพท์คำหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้จักไว้ก็คือคำว่า Omni Channel นะผม Omni Channel เนี่ยความหมายก็คือการผสมผสานทั้งหน้าร้านจริงนะครับผมของเราแล้วก็ข้อมูลบนโลกออนไลน์ เช่นเรามีเว็บไซต์ เรามีโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Twitter Instagram ไลน์ Official Account นะครับผม และก็อื่นๆเนี่ยทุกวันนี้โลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์เนี่ยมันผสานกันแล้วครับผม ลูกค้าเนี่ยหาข้อมูลเราเจอจากออนไลน์ แล้วก็กดนำทางใน Google Map เพื่อมาที่หน้าร้านเราจริงนะครับผมมาซื้อสินค้าหรือมาใช้บริการที่ธุรกิจของเรา การผสมผสานกันระหว่างออนไลน์และออฟไลน์ทั้งวันนี้มันต้องผสมผสานกันและธุรกิจของคุณควรจะต้องรู้ว่าช่องทางโซเชียลมีเดียตัวไหนบ้าง หรือคอนเทนต์อะไรบ้าง ควรจะต้องไปทำลงโซเชียลต่างๆนะครับผม ซึ่งคลิปนี้จะมาอธิบายสิ่งนี้กัน เป็นคำถามที่เจอเยอะมากนะ เพราะว่าตั้งแต่ปี สองสาม ปีก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีคนถามผมมาเยอะว่าเปิดธุรกิจใหม่เนี่ยเปิดร้านอาหาร เปิดร้านกาแฟ เปิดร้านขายของ หรือเปิดร้านนวดต่างๆเนี่ยควรจะต้องทำโซเชียลมีเดียหรือช่องทางออนไลน์อะไรบ้างนะผม ผมค้นพบอย่างนี้นะครับว่าก็คือโดยทั่วไปอ่ะ common sense ของคนไทยเลย เจ้าของธุรกิจของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราเปิดธุรกิจกันมาเนี่ยเรามักจะคิดอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งฉันจะต้องสร้างแฟนเพจ Facebook ซึ่งมันฟรีโอเค อันนี้ทุกคนเข้าใจได้นะผมอีกเรื่องนึงคือการทำ Google Map ก็คือปักหมุดให้รู้ว่าร้านเราอยู่ตรงนี้นะ ลูกค้าสามารถค้นหาเจอและกดนำทางมาที่ร้านเราได้นะจะได้นำพาลูกค้ามาหาเราได้ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเจอคนทำแค่สองช่องทางนี้เองคือ Google Map กับ Social Media บางร้านบางธุรกิจอาจจะเพิ่มเรื่องของ ไลน์ Official Account เข้ามา คือทำให้ลูกค้าเนี่ยทักเข้ามาพูดคุยนะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเราใช้ ไลน์ มากที่สุดในการโต้ตอบพูดคุยสนทนาก่อนจะซื้อสินค้าใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจะจะเจออยู่แค่นี้คือสามแพลตฟอร์มเนี่ยที่เรามักจะทำกัน แต่บอกเลยว่าปีนี้นะผมมีแพลตฟอร์มแค่นี้ไม่พอแล้วนะผม จริงๆเลยเนี่ยความลับของมันก็คือคุณควรจะต้องมี การทำเว็บไซต์ เว็บไซต์เนี่ยผม recommend เลยว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป การมีเว็บไซต์ของธุรกิจเป็นอะไรที่สร้างความน่าเชื่อถือ ให้กับลูกค้าสูงมาก และก็คอนเทนต์ต่างๆของคุณที่มีอยู่บนเว็บไซต์จะถูกค้นหาเจอได้มากกว่าการมีข้อมูลของตัวเองบนโซเชียลตัวอื่นนะผม อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่ว่าเอ่อ Facebook เนี่ยเปิดมาแล้วสิบกว่าปีใช่ไหมครับ สมัย สิบ ปีที่แล้วเนี่ยโพสอะไรไปคนเห็นเกือบหมดนะผมผ่านมา ห้า ปีที่แล้วโพสอะไรไปคนเห็นเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดลงไปเรื่อยๆ ทุกคนจะเคยได้ยินว่า Facebook พยายามลด reach ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเอ่อผมเจอเยอะมากเพจที่มีคนไลค์ เป็นหลักหมื่น แต่โพสอะไรไปมีคนมากดไลค์อยู่ สิบ คนอย่างเงี้ยก็เจอนะครับ หรือบางเพจเคยเจอบางธุรกิจมีเพจไลค์ถึง หนึ่งแสน คน แต่โพสอะไรไปเข้าไปเนี่ยมีคนมากดไลค์มีคนมาคอมเมนต์อยู่แค่หนึ่งคนกดกดไลค์ยี่สิบ คนแค่นั้นเอง คือ Facebook เนี่ยเขาทำธุรกิจเขาพยายามที่จะลด reach มาเพื่อกระตุ้นทำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยซื้อโฆษณาลง ad ให้มากขึ้นถูกต้องไหมครับ ซึ่งนั่นแหละครับ พอเราไปใช้แพลตฟอร์มของคนอื่นเขา ไม่ว่าจะเป็น Instagram Twitter หรือ Facebook ก็ตาม ทุกครั้งที่เราใส่ข้อมูลเข้าไปเนี่ย คือเราได้เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปให้กับแพลตฟอร์มเขา เขาจะลด list ลดการมองเห็นของเราเมื่อไหร่ก็ได้นะผม ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนหนีตากันหมด เพราะว่าการที่ถูกลดการมองเห็นเนี่ยทำให้คนต้องดิ้นรนมากขึ้น ต้องซื้อโฆษณามากขึ้น ต้องจ่ายเงินค่าโฆษณามากขึ้นนะผม ผมก็เลยแนะนำว่าช่องทางเว็บไซต์เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งที่แนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะทำธุรกิจระยะยาว สาม ปีขึ้นไป ห้า ปีขึ้นไป ควรจะต้องมีเว็บไซต์เป็นอย่างมาก ซึ่งราคาการทำเว็บไซต์ทุกวันนี้ก็ไม่ได้แพงแล้ว ประมาณหลักหมื่นก็สามารถสร้างเริ่มต้นได้แล้ว ถ้าธุรกิจใหญ่หน่อยมีคอนเทนต์เยอะหน่อยก็อาจจะราคาถึง หมื่นห้าพัน สองหมื่น สามหมื่น ว่าไปนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณมีเวลามากขึ้นหรือมีคุณมีทีมงานเนี่ย ผมก็แนะนำให้คุณทำโซเชียลมีเดียตัวอื่นต่อ ทั้ง Instagram Twitter YouTube นะผม แพลตฟอร์มเหล่านี้เป็นแพลตฟอร์มมาตรฐานที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ยิ่งคุณมีคอนเทนต์ของตัวคุณมากขึ้น และทำลงแพลตฟอร์มต่างๆมากขึ้นเนี่ย โอกาสที่ลูกค้าจะมาเจอคุณก็จะสูงมากขึ้นด้วย อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่แนะนำอยากให้ทำก็คือ ควรจะไปสร้างโปรไฟล์ของธุรกิจของร้านคุณเนี่ยนะผมลงไปใน community เว็บต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมที่คุณอยู่นะครับผมคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร คุณลองไปหาดูเขาว่าในประเทศไทยมีเว็บไหนบ้าง สามารถสร้างข้อมูลโปรไฟล์ของธุรกิจคุณเนี่ยให้มันมีชื่อร้านมีที่อยู่ร้านมี detail ของสินค้าของคุณนะไปแปะไว้ได้ตัวไหนหลาย ๆ เว็บมันฟรี คุณสามารถไปหาข้อมูลแล้วไปไปดูได้ว่ามีอะไรบ้าง ผมขอยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ผมค่อนข้างจะคุ้นเคยแล้วก็ทำมานานก็คือเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็คือเริ่มต้นจากการเป็น consult marketing ให้กับเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารเนี่ยผมจะรู้เลยว่าการมีร้านอาหารหนึ่งร้านเนี่ยควรจะต้องไปสร้างโปรไฟล์ของร้านเนี่ยลงเว็บพวกวงในนะครับ TripAdvisor อี ที ที Guide Letty นะ Foursquare อะไรพวกนี้นะผม คือยิ่งมีโปรไฟล์มากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ Google เนี่ยจับข้อมูลได้ว่า อ๋อ ธุรกิจนี้นะ มี Facebook อันนั้น มีวงใน มี Google Map มี YouTube มี Twitter ต่างๆ เนี่ย พอมันผสานกันเนี่ย มันจะทำให้ข้อมูลของคุณอะ strong มากขึ้น ทุกวันนี้นะครับผม ถ้าเกิดคุณมีช่องทางบนโซเชียลที่หลากหลายเนี่ย โอกาสที่ลูกค้าจะมาเจอคุณจากโซเชียลต่างๆ ก็มากขึ้นด้วย และมันทุกวันนี้มันเรียกว่า Omni Channel คือมันผสมผสานกันหมดนะผม ผมอยากให้คุณเห็นภาพหันภาพนี้แล้วลองนึกตามดูว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดคุณมีช่องทางแค่ตัวเดียว เช่นมี Facebook อย่างเดียวเนี่ย มันก็จะทำให้ลูกค้าเห็นคุณแค่จาก Facebook อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณมี Facebook มี ไอ จี มี Twitter ด้วยเนี่ย เวลาคุณโพสต์ข้อมูลอะไรไป คุณก็มีโซเชียลที่จะโพสต์ได้มากขึ้น และสามารถลิงก์กลับไปทั้งหมดไปยังเว็บไซต์หลักที่เป็นเหมือนเป็นบ้านของคุณได้นะครับเว็บไซต์เนี่ยเหมือนเป็นบ้านความหมายคือคอนเทนต์ของคุณเนี่ยจะไม่ถูกลบไปไม่มีกฎอะไรมาห้ามคุณได้ว่าอันนี้ห้ามโพสต์สิ่งนั้นห้ามห้ามทำอย่างเงี้ยครับผมถ้าเป็นเว็บของเราเองเนี่ยเราจะพูดอะไรกันเลยก็ได้นะมันไม่มีกฎข้อห้ามต่างๆ แล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้จักการใช้งานโซเชียลมีเดียอื่นๆผสมผสานกันไปมีรีวิวลงบนวงในมีรีวิวอยู่บน TripAdvisor อ่ะกรณีเป็นร้านอาหารนะครับผม ทำให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันผสมผสานกันลูกค้าก็จะรู้สึกว่าร้านของคุณเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมีความน่าสนใจและอยากไปลองใช้บริการหรือซื้อบริการมากขึ้นกว่าเดิมผมขอจำลองเหตุการณ์สักเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันนะครับคุณน่าจะเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้กันเช่นคุณสนใจจะติดผ้าม่านบนห้องของคุณอย่างนี้นะครับคุณก็จำได้ว่าเคยกดไลค์เพจบางเพจเอาไว้แล้ววันดีคืนดีเนี่ยเพจนั้นโผล่เข้ามาในฟีดของคุณใช่ไหมครับคุณก็ดูข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วคุณก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีเว็บไซต์นี่คุณก็คลิกไปต่อที่เว็บไซต์ของเขาแล้วก็ไปดูข้อมูลให้มากขึ้นการมีเว็บไซต์เนี่ยก็ทำให้ลูกค้ามาเห็น product ของเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมครับว่ามีกี่แบบมีอะไรให้เลือกให้เลือกบ้างมีผ้าม่านกี่ประเภทสามารถเลือกอะไรได้บ้างแล้วก็จะมีข้อมูลทุกอย่างที่คุณมีอยู่พอลูกค้าดูข้อมูลบนเว็บไซต์เสร็จแล้วปั๊บแล้วถึงตัดสินใจว่าอยากจะมาดูที่ร้านจริงลูกค้าก็จะ search Google Map หรือคุณอาจจะมี Google Map อยู่บนเว็บไซต์อยู่แล้วแล้วลูกค้าคลิกไปได้เลยได้เลยว่าร้านอยู่ตรงไหนแล้วลูกค้าเนี่ยก็จะหามาหาคุณที่หน้าร้านก็คือเป็นการประสานกันระหว่างข้อมูลทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับผมนี่คือ Omni Channel แบบหนึ่งที่อธิบายให้เข้าใจกันหรืออีกแบบหนึ่งนะครับผมสมมติว่าคุณเป็นร้านซ่อมแอร์อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำแอร์รั่วนะครับผมปรากฏว่า ลูกค้า search หาใน Google แล้วมาเจอคลิป YouTube ที่คุณได้เคยทำไว้บน channel ของคุณเองนะผมพอลูกค้าดูจบปั๊บลูกค้าจะเกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นว่าเฮ้ยร้านแอร์ร้านนี้โอเคว่ะน่าสนใจแล้วดูละอยู่ไม่ไกลได้อยู่ในจังหวัดเดียวที่เราอยู่อย่างเงี้ยพอลูกค้า คลิกเข้าไปดูมากขึ้น เขาก็จะเจอว่าอ๋อคุณมีเว็บไซต์นี่ พอเข้าไปในเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าคุณมีบริการยังไงบ้างใช่ไหมครับ ร้านของคุณอยู่ตรงไหนให้บริการวันเวลาไหนบ้าง ข้อมูลความน่าเชื่อถือก็จะสูงมากขึ้น แล้วพอลูกค้าเห็นแล้วว่าร้านคุณอยู่ในจังหวัดเดียวกับที่เขาอยู่เนี่ย เขาอาจจะทักไลน์เข้ามาเพื่อคุยว่าเออมีปัญหานะแอร์เสียอยู่ที่บ้าน ค่าซ่อมเท่าไหร่ นัดวันกัน นัดเวลากัน ก็สุดท้ายอาจจะไปซ่อมถึงบ้านลูกค้า และคือได้ลูกค้าจากช่องทางออนไลน์นะครับ นี่คือการผสมผสานกัน คือยิ่งคุณยิ่งมี channel มากขึ้นเนี่ย โอกาสที่จะปล่อยคอนเทนต์และทำให้ลูกค้าเห็นคอนเทนต์ของของตัวคุณเองก็จะสูงมากขึ้นด้วย นี่คือตัวอย่างคร่าวๆสองแบบนะครับผม ขอยกตัวอย่างร้านหนึ่งแล้วกันนะผม เป็นร้านอาหารประเภทวีแกนนะครับผม หรือมังสวิรัติสไตล์ฝรั่งนะครับผม คือร้านชื่อว่า Veganerie นะครับผม ร้านเนี้ยเคยจ้างผมให้เป็น consult ทางด้าน marketing กับร้านเขา จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ย search เข้ามาด้วยชื่อร้านเลยตรงๆเลยนะ Veganerie นะสะกดอย่างนี้เลยนะครับผม ก็จะเจอข้อมูลบนหน้าแรกเนี่ยเป็นข้อมูลของร้านเกือบทั้งหมดเลย ซึ่งร้านเนี่ยก็ได้สร้างโซเชียลมีเดียของตัวเองลงไปเกือบทุกแพลตฟอร์มที่มีอยู่นะผม เปิดมาเว็บแรกเลยก็คือเจอเป็นเว็บของตัวเองนะ เป็นของร้านเองนะ มีข้อมูล มี detail มีเมนูต่างๆให้ดูนะ ลงมาในส่วนของ map เนี่ยก็คือจะโชว์ ร้านสาขาต่างๆที่ของเขามีอยู่นะผม ตอนนี้ร้านมีอยู่หลายสาขาแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเจอว่ามี Facebook มี Instagram อย่างเงี้ย มีวงในอ่ะ มีโปรไฟล์วงใน แล้วก็มีลูกค้าเขียนรีวิวมากมายนะครับ มีข้อมูลบนเนี่ย บี เค เค Menu ก็คือเป็นเว็บ Community เกี่ยวกับอาหารนะที่ร้านเคยมีข้อมูลโปรไฟล์อยู่บนนั้นนะผม มีสยามพารากอน อันนี้ความหมายคือร้านเคยไปมีสาขาอยู่ที่สยามพารากอนเนี่ยเขาก็เขียนคอนเทนต์ถึงร้านนี้ด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะผมอ่ะไปดูหน้าสองเนี่ยครับผม หน้าสองก็จะมีเป็น community ต่างๆ เป็นเว็บต่างๆที่รีวิวถึงร้านนี้ อย่าง Happy Cow เนี่ยก็เป็นเว็บ community เกี่ยวกับคนที่กินมังสวิรัติหลายๆประเทศนะครับ มี Food Panda เนี่ยคือทางร้านก็เริ่ม Delivery ด้วย แล้วก็มี TripAdvisor มี GrabFood มี Shopee ต่างๆ นานา คือข้อมูลต่างๆที่คุณเนี่ยถูกเว็บอื่นๆเข้ามาทำ บทความหรือเขียนถึงเนี่ยมันก็จะทำให้ร้านของคุณดู strong มากขึ้น มีคอนเทนต์มากขึ้น แล้วก็มีได้รับความน่าเชื่อถือ มองในแง่ของการทำ local เอส อี โอ เนี่ย ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าร้านคุณมีความน่าสนใจ และ Google ก็จะรู้ว่าร้านเนี้ยมีคนพูดถึง มีคนกล่าวถึง มีคน mention ถึงค่อนข้างสูง โอกาสที่ ยอดขายก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ อีกร้านหนึ่งที่ขอยกตัวอย่างนะผมคือร้านทะเลทิพย์นะครับผมเป็นร้านอาหารที่ผมเคยทำ marketing และเป็น consult ให้กับเขาเช่นเดียวกันนะครับอย่างเนี้ยเราเป็นลูกค้าเนี่ยสมมติว่าผมได้ยินจากเพื่อนว่าเฮ้ยร้านนี้น่าสนใจนะ เราก็ลองพิมพ์หาดูใช่ไหมว่าทะเลทิพย์อย่างเงี้ยมันก็จะปรากฏเลยว่าอันดับแรกเป็นแผนที่ก็จะมีข้อมูลครบถ้วนแล้วว่าร้านอยู่ตรงไหนมีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างใช่ไหมครับลงมาก็จะมีข้อมูลบนวงในอ่ามี Facebook ของร้านมีโปรไฟล์ลงบนไปไหนดี ดอท คอม อย่างเงี้ยนะผม ready dot com อะไรเงี้ยประมาณนี้นะบล็อกแกงเนี่ยเคยมีรีวิวจากบล็อกเกอร์เข้ามาเขียนรีวิว มีวิดีโอนะจากทั้งบล็อกเกอร์มารีวิวร้านเองหรือแม้กระทั่งเป็นรีวิวจากรายการทีวีที่เคยมาทำรายการถ่ายทอดที่ร้านก็มีคลิปให้ปรากฏได้บน Facebook บน YouTube นี้นะครับผม แล้วก็ยังมีพวกเว็บต่างๆ อร่อยรีวิวเนี่ย จี เอ็ม บี ไซต์นะของร้านเนี่ย คือหน้าแรกเนี่ยพอลูกค้า search มาแล้วเจอข้อมูลของคุณที่หลากหลายจากบนหลายๆเว็บไซต์เนี่ยโอกาสความน่าเชื่อถือมันก็จะสูงมากขึ้น สิ่งนี้สิ่งคือสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมองหาความมั่นใจ มองหาความน่าเชื่อถือจากการที่คุณเนี่ยต้องมีข้อมูลที่หลากหลายบนโซเชียลนะครับผม ฉะนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่ว่าปีนี้เป็นปีที่คุณต้องต้องทำช่องทางออนไลน์ต่างๆ ให้มันครบถ้วนและมากขึ้นกว่าเดิมทำให้คอนเทนต์ของคุณไปปรากฏบนเว็บต่างๆ บนที่ต่างๆ เพื่อทำให้ลูกค้ามาหาคุณได้เจอมากขึ้นนะครับ ถ้าใครเคยเรียนการตลาดมาบ้างเนี่ย คุณน่าจะได้เคยได้ยินคำว่า customer journey คำคำนี้สำคัญมากนะในการตลาดณวันนี้คือ คุณทำธุรกิจอะไรก็ตาม คุณต้องรู้จักว่า customer journey หรือการเดินทางของลูกค้าเนี่ยคุณเป็นยังไง ซึ่งการทำโซเชียลมีเดียหรือมีเว็บไซต์ หรือมีข้อมูลต่างๆ บนหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมันสร้างเสริมประสบการณ์ทำให้ลูกค้าเนี่ยโอกาสรู้จักคุณมากขึ้น และเมื่อพิจารณาเพื่อจะซื้อสินค้าหรือใช้บริการของคุณเนี่ยโอกาสที่เขาจะมาเลือกคุณและซื้อของสินค้าคุณก็จะสูงมากขึ้นนะผมเรื่องพวกนี้มี detail ที่ค่อนข้างหลากหลาย เดี๋ยวผมจะไปพูดอธิบายอีกทีหนึ่งในคลิป SME Go Online ใน อี พี ถัดๆไปนะผม อีกคำหนึ่งที่คุณควรจะต้องรู้จักก็คือคำว่า Digital Marketing Mix นะผม Own Media Earn Media Paid Media คืออะไรนะผม Own Media อะไรบ้างที่คุณจะเป็นจำเป็นจะต้องมี ของร้านธุรกิจคุณ Earn Media อะไรบ้างที่คุณสามารถสร้างได้ และ Paid Media อะไรบ้างที่คุ้มค่าในการจ่ายเงินนะผม สิ่งเหล่านี้เป็น detail ที่ค่อนข้างซับซ้อน ผมจะมาพูดอีกทีหนึ่งใน อี พี ถัดไป และฝากประชาสัมพันธ์คอร์สออนไลน์ของผมนะผม คือคอร์สออนไลน์สอนปักหมุดร้านค้าด้วย Google My Business นะผม คอร์สนี้สอนตั้งแต่พื้นฐาน basic เลยจนถึงขั้น advance นะผม ถ้าคุณยังไม่มีหมุดปักเลย มาเรียนคอร์สนี้ได้เลย เราสอนละเอียดทุกอย่างทุกขั้นตอนการ Verify การแก้ปัญหาข้อควรระวัง แล้วก็สิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้นะก่อนการปักหมุดต่างๆ รวมถึงการมีหมุดแล้วทำยังไงให้หมุดของเราเนี่ยโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมทำให้ธุรกิจของเราเนี่ย search เราเจอดีกว่าคู่แข่ง ในคอร์สนี้ก็จะมีพูดไว้ด้วยเช่นเดียวกัน เนื้อหาเนี่ยอัปเดตใหม่ตลอดเวลานะผม แล้วก็ถ้ามีฟีเจอร์ใหม่ๆ เราจะทำคลิปเพิ่มเติมเสริมเข้าไปในคอร์สนี้ด้วย และขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับผม ถ้าสนใจความรู้การตลาดออนไลน์ และความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Google Map Google My Business ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางดังนี้เลยนะครับผม